YouTube นะครับ ก็ไปด้วยนะครับ เราบรรยายและก็2ช่องทางนะทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ก็เพื่อจะรับชมได้อย่างสะดวกใครที่รับชมในช่องทาง YouTube ก็สามารถดูที่ YouTube ได้นะครับ โอเค มา เดี๋ยวนะช่วงแรกที่แอดมินจะต้องเปิดหลายหน้าต่างมันจะวุ่นวายมากนะครับ คือตอนนี้มี3หน้าจอ <laughs> มีหน้าจอ3หน้าจอนะ ก็จะงงๆหน่อยว่าจะต้องดูอะไรตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ มา ITZULIA stage ที่6นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ break away จากดูจากโปรไฟล์ในการที่ break away ออกไปนี่น่าจะเป็นทางเอสตบันชาเวสนะออกไปแล้วมีคอยสวิกนะวอต้า เมื่อกี้มีเห็นว่าจะมีนาวาเลสออกไปแต่โดนเหมือนโดนรวบไปแล้วนะครับ นาวาเลสน่าจะพยายามจะเบรกออกไปแต่ก็ไม่ทันนะโดนกลุ่มไล่ตามรวบครับ ใครดู GCN อยู่แล้วคุณภาพของภาพห่วยนะครับ แจ้งแอดมินหน่อยโหคุณภาพนี่ห่วยมากครับ GCN โอ้ภาพนี่โคตร low quality เลยครับ นี่จ่ายรายเดือนนะ ภาพที่มาได้นี่ไม่ได้คุณภาพที่ต้องการ โอเคครับใครที่อยู่ YouTube นะ ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณเจพรชัยนะ สวัสดีครับคุณสุภกิจครับ ต่อ breakaway ไป 3-4 คนนั้นเป็นเอสตบันชาเวสนะครับรูเบนกูเรโลนะครับ รูเบนนี่ก่อนหน้าอยู่ทีมไหนเดี๋ยวนะ รูเบนนี่อยู่ไม่ใช่อยู่มูวิสตาร์เพิ่งย้ายมานะครับ แล้วก็คอยสวิกนะครับ มีคอยสวิกกับวอต้านะครับจัมโบ้วิสมาน่าจะออกนะEF นะ ผมก็ว่าแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ทีมนี้นะ รูเบนกูเรโลย้ายมาจาก EF Education นะครับ ย้ายจากคาทูชานะครับ อยู่เทคเมื่อก่อนเทคคาทูชา EF แล้วก็ EF ยาวๆครับ3 ปี สวัสดีครับคุณหนองครับ 51.4 กิโลเมตร go time gap 58 วินาที วันนี้ก็เป็นวัน break away ครับ ต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์ success ได้หรือไม่แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะโดนเก็บนะ จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกลุ่มที่พยายามจะเก็บก็คือหลังจากจุด IS จะเป็นเขาที่ชันอีกลูกหนึ่งน่าจะมีการพยายามจะโจมตีตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในช่วงที่2ถ้า ไม่สามารถจะแบ่งกลุ่มได้นะจะมีจังหวะที่2ที่คนพยายามจะเบรกออกไปอีกรอบ น่าจะมีช่วงสุดท้ายนะ ตอนนี้น่าจะรวมกลุ่มให้อยู่เป็นก้อนก่อนคงไม่ปล่อยให้ใครไปเท่าไหร่นะครับ กับวอต้านะครับ จากจัมโบวิสมา แต่ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้จัมโบวิสมาจะดีนะครับ เพราะปล่อยเบรกออกมาทั้ง2ตัวนะครับ กลุ่มข้างหลังก็ไม่อยากปล่อยให้จัมโบ้วิสมาออกไปครับ ก็ขยับขึ้นมาไล่ ต้องดูว่าเป็น ใครครับขยับขึ้นมาน่าจะเป็นทางบาเรนนะครับวิตเรียสดัน ขึ้นมานะครับเพราะว่าบาเรนเนี่ยเป็นอันดับ2นะเป็นแลนมิเคลแลนด้า น่าจะพยายามจะขยับตัวเองขึ้นมา GC นะการที่ปล่อยจัมโบ้วิสมาออกไป2ตัวถ้าบางจังหวะเป็นโจนัสวิงกาดกระแทกออกไปแล้วมีตัวรับ2ตัวนี่คือหายเลยนะก็ต้องระวังก็คือต้องลากกลุ่มออกไปเพื่อจะเก็บกลุ่ม breakaway ให้อยู่ใน control นะครับ ภาพไม่ไหวครับ <laughs> ภาพแย่มากครับใน GCN วันนี้ครับ โอ้ เมื่อกี้ไปดูในรายการ ไปดูรายการของ ปารีสรูเบนะเป็นเฟมิสนะครับเป็นผู้หญิงนะครับก็ถนนหมาดๆครับพรุ่งนี้ถ้าฝนตก โอ้โหภาพ GCN ไม่ค่อยชัดและหมุนบ่อย สวัสดีครับคุณธนบัตรนะครับคุณเจพันชัยสวัสดีครับผม ก็ไหลไปแล้วครับกลุ่มข้างหน้า เป็นการได้เปรียบของจัมโบ้วิสมาที่มีตัวข้างหน้าอยู่2ตัวครับ ถ้าโจนัสรุนกากาศกระแทกออกมาก็สามารถลงไปรับและพาหนีได้ครับ ก็ไม่ต้องใช้แรงเท่าไหร่ ขยับมาน่าจะล็อกอยู่ประมาณ1นาทีนะครับถ้าได้1นาทีก็จะได้รถ service นะฮะ ก็50กิโลเมตรก็ยังไกลอยู่ครับ ทาบากูนะตรงนี้ครับ 1.3 กิโลเมตร คือเป็นสตรีมมิ่งน่าจะเป็นคนดูเยอะเปล่าครับ bandwidth ไม่พอมันหมุนนะฮะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะ Elf Bike Thailand นะครับ SCOM Thailand Elili Thailand ครับ ไซเบียนนะฮะไปคาร์บอนนะครับแล้วก็ทาง Elite Well Thailand นะฮะแล้วก็สปอนเซอร์นะ nattapongbike.com ใครที่สนใจสินค้าจักรยานนะครับก็สามารถ search ได้ใน Google นะครับ ก็มีช่องทางทั้ง Shopee และทางเว็บไซต์นะฮะใครที่สนใจก็ ทักทายเข้ามาได้ครับ 43 49.2 กิโลเมตร go time เก็บขยับมา1นาทีนะ ก็ทางเบรกน่าจะได้รถ service ขึ้นมา ดูเด็กกับคุณเก่งเลยโทครับ มาดูผลคะแนนของ stage เมื่อวานก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับเราจะสรุปผลการแข่งขันใน stage ที่ 5 นะครับ ของ ITZULIA BASQUE นะครับ เหนือความคาดหมายครับเมื่อวานเป็นทางโฮล่านะครับเป็นการ <laughs> โฮล่าเป็นเฮอร์กิต้าครับยิงหนีก่อนครับก็สามารถเข้า stage ในอันดับที่1นะเป็นเฮอร์กิต้านะครับอดีตลูกทีม EF นะฮะย้ายมาอยู่โบล่านะครับด้วย3ชั่วโมง59นาที57วินาทีอันดับ2เป็น จาก Quick Step นะเป็นอันเดรียโบ แบ็กโรลี่นะครับจากซูดาวควิกสเต็ปเข้ามาอันดับ 2 แล้วอันดับที่ 3 เป็นมาเทียสเกตมอสนะครับจากเท็กซิคาเฟโดอันดับ 4 เป็นเมดิโอโซเบโรนะฮะสำหรับคะแนน GC นะครับเป็นโจนัสวิงกาขยับมาเป็นอันดับ 1 ครับก็อยู่อันดับ 1 ตั้งแต่วันที่ 2 นะครับ 21 ชั่วโมง 08 นาที 52 วินาทีนะอันดับ 2 เป็นมิเคลลันดาจากบาวเรนวิสเลียสนะครับ 13 วินาทีอันดับที่ 3 เป็นมาเทียสสเกตมอสนะครับจากเท็กซิคาเฟโด 32 วินาทีอันดับที่ 4 ร่วงลงมานะจาก รูฟามา FDJ นะครับเดวิดกูดูนะครับ 32 วินาทีนะครับอันดับที่ 5 ร่วงลงมาเหมือนกันเป็น บาดิโอโซเบโลนะจากทีมจอยโคออลูรานะครับอันดับที่ 6 เป็นอิสเกเล่นะครับจากคอฟิดิตนะฮะก็อันดับ GC ร่วงนะครับมีสกรีนมอสขยับมา 4 อันดับนะครับ สำหรับเสื้อเจ้าความเร็วเป็นโจนัสวิงโกาจากจัมโบ้วิสมาขึ้นมาเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 เป็นแมทเทียโซเบโลจากจัมโบ้จอยโคนะครับอันดับที่ 3 เป็นมิเคลลันดาจากบาเรนวิตเรียสนะครับ อันดับ 4 เป็นมาเทียสกรีนมอสนะโอ้ส่งมาดีจริงๆนะได้รางวัล top ตลอดนะครับสำหรับ มาเทียนะครับจากเท็กซิคาเฟโดนะครับสำหรับเสื้อเจ้าภูเขานะเป็นบาเลนเซียนะครับจอห์นบาเลนเซียจากคาจารูรัลนะ32 คะแนนเป็น เสื้อคอมนะครับแล้วก็ Best Young Rider เป็นมาเทียสเกตมอสนะครับแกเก็บคะแนนได้ดีตลอดนะสำหรับทีมยอดเยี่ยมก็เป็นซูดาวควิกสเต็ปขึ้นมาเป็นเบอร์ 1 นะครับ ก็นี่คือผลคะแนนนะครับ สวัสดีครับคุณสมชายนะสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์นะครับ 47.8 กิโลเมตรโกนะถามแก็บมีคนพยายามจะเบรกออกมานะครับได้มา 37 วินาที เป็นสมิธมาอูโรนะครับกับอีกอร์ อิเลสตานะครับแล้วก็มีทางฝรั่งเศสเป็นมาเทีย โบกาดู ที่ฝรั่งเศสนี่สะกดยากมากเป็นมาเทียแล้วกันนะครับจากฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้เวลาแก็บมาต่างกันประมาณ 12-13 วินะต้องดูว่ากลุ่มที่ออกมา 3 คนจะมาเติมกลุ่ม breakaway ข้างหน้าหรือเปล่า สวัสดีครับคุณนิรันดร์ครับ โอ้ GCN ทำไม หมุนติ้วๆเลย เดี๋ยว GCN ทำไมหมุนติ้วๆเลยนี่ อ้าว เด้งเลย 47.1 กิโลเมตรโกนะครับ30 วินาที ก็ยังมี ทูบาก้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหมือน roller coaster นะขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ภาพไม่ไหวครับนะ ก็ 3.3 กิโลครับ ทาบาก้านะครับมีความชันประมาณ 6.9 ระยะ 3 กิโลเมตร ก็ข้างหลังน่าจะชันกว่าครับ 46.8 กิโลเมตร go time gap 29 วิกลุ่ม chasing กลุ่ม chasing นี่เข้าใกล้กลุ่ม breakaway เรื่อยๆนะเวลานะครับ น่าจะทันกันในทาบาก้านะครับ ทูบากูนะทูบากู ก็เหมือนจะล้อๆกันหรือเปล่านะครับ ดูจังหวะไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่เอากลุ่ม breakaway เกมก็ไหลต่อเนื่องครับ ทางมูวิสา ก็เข้ามารับน้ำนะ ก็เหมือนเป็นนาวาเลสนะจะปล่อยไปแล้วครับ เป็นคิกออกไปครับ เป็นเอสบันชาเวสไปกับ ฮอยสวิกนะครับ ข้างหลังล่วงไปแล้วหนึ่งครับสำหรับมาเทีย ไปไม่ไหวเฉยนะครับนะฮะจะเจอกันข้างหน้าแล้วครับ จาก Total Energy ครับล่วงไปหนึ่งครับ กลุ่ม Break Away จะเจอกันแล้วน่าจะรอกันครับน่าจะรอคนมาเติมฮะเพื่อเปอร์เซ็นต์ success ของกลุ่มนะครับ จากคาจารูโร่นะครับกับสมิธมาโอโร่นะครับ ตามมา1นาที 1 นาที 40 วินะครับ ก็ โอ้โห เบียดนิดหนึ่งนะครับหมดแรงครับสำหรับมาเทียครับ นี่ครับบาเรนขึ้นมาล่าแล้วครับตามกลุ่มที่จะออกไปนะครับ อ่ะสวัสดีครับ โอ้นี่เกมค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะ เดี๋ยวขอขยับไปดูที่ ปารีสลูเบครับว่าเกมจะเดือดกว่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปปารีสไหม เกมค่อนข้างจะเอื่อยแล้วสำหรับ ITZULIA วันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ปารีสลูเบเป็นไงบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะครับแอดมินขอไปเช็คใน ข้างหลัง breakaway ไปเป็น2 นาทีนะครับ ยังอยู่ที่ ITZULIA ต่อนะครับ 45.3 กิโลเมตร go time gap 25 วินาทีครับ ก็ดู2คนที่ตามมาจะสามารถเป็นจอยรวมกับกลุ่มหน้าได้หรือไม่นะครับ ชาเวสก็รอซ้ายและขวาครับ นี่ครับเป็นมาอูโรสมิชนะครับมาจากข้างหลังนะ โอ้หายหมดครับเหลือแค่มาอูโรคนเดียวนะ พาจาโรล่อก็หายนะครับ ขยับขึ้นมาครับ โอ้เกมค่อนข้างเลย เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวนะเกมวันนี้อืดเหลือเกิน สวัสดีครับคุณเหมาครับผม เป็นทางอิสเกเล่นะครับ ไปเรื่อยๆครับจากข้างหลังนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ